สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ทางช่องช่างเต่านำโชคนะครับเนาะพบพ้อกันในคลิปนี้ ก็เป็น คลิปของสังคมนะครับเนาะ งวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังคมเสียตัวใดมาเนาะครับเนาะ
ใช่บ่มา
ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่
ครับ สงสัยว่าได้มาเนาะ ว่าไทยผมบ่ได้มา
ห้องทำงานของสังคมแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงได้ตัวใดเดี๋ยวขอมาเมืองน้ำกัน โอ้คือได้บะเฮียนหลังงามแต่น้อใหญ่เนาะ
ไทยเฮียนให้เพิ่นเบิดผู้แก่เนี่ยเครื่องห้องนะ
ว่าสุแก่ก็บ่ได้แล้วเนาะ
คนเบิ่ง
งามงามงาม
เอาสุแก่สุมุมปานนั้นมันก็สิเห็น ตัวสร้างเฮ็ดมกเม็ดไปแล้วเนาะ
เจ้านึกว่าอยู่มีคนเบิ่งอยู่ ไอ้แม่งแม่งสิ่งงามบ่สิ่ง
มาพ่อสวัสดีครับสังคมครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นจั่งใดเนาะบ่ได้มาหลายงวด
โอ้ย เขาเขารุดรุดอยู่นี่แหละครับ
โอ้ ยเมียนใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้
นี่กับปูกินไว้แท้ เอาว่าต้มตัว
กูถือเบียร์มานำเนาะ
โอ้ย พันได้ฮอดไว้ได้ฮอดเลิกงาน โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สองห้องนอน
อืมเอาสองห้องนอนหนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
อ่า
โอ้ยเฮียนหลังบักใหญ่เอาสองห้องนอนนั่นนะ โอ้ เริ่มใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้
ว่า ถ้าถ้าส้มบ้านครับ อ่าหนึ่งห้องน้ำย่ายว่ามีคนเบิ่งเบิ่งเป็นล้านคนว่า
นี่ฮอดชามิเนียมตัวนี้ เอามาตัดอะไรนี่บ่
ทีนี้มันใส่อันเดียว
โอ้โห โอ้ใส่บานเลื่อน โอ้ยคือใส่บานข้างในปะ
ฮะ
ใส่บานข้างใน
ตูดไหม
เออรู้อยู่
ข้าวน้ำอะไร
ใส่บานข้างในน้ำมันก็เข้าแล้วเนาะ
ไปผสมน้ำไว้แล้วคือไปไล่รอบสอง
เฮ็ดบ่คือเจ้าบ่ เฮ็ดคือกันบ่
เก็บสองรอบก่อน
บ่แล้ว
บ่
ไล่รอบสอง
ว่าเห็นป่าถ้าป่ามันเดี๋ยวมันยังมาสุด
ถ้าเฮ็ดเต็มถ้าเฮ็ดเต็มทุนนี่ค่อย
บ่ เดี๋ยวอยู่เม็ดเช้านี่
นี่ตัวแรกนะ
เพราะงั้นต่ำปลูกเสา เอาหลีกเสาบ่ได้บ่ เอาหลีกเสาได้บ่ ญาติของมัน
เจ้าที่สิเฮ็ดเต็มที่
โอ้ ตูดข้างนอก
บ่ถ้าเฮ็ดเต็มกรอบมันก็สิได้พอดี อันนี้อันนี้เอาสองบานบ่
อืมตูด
บานมันก็เปิดบ่สุดแล้วมันก็ตามเสาก่อนตัว
กระตำเสานี่เหลืออยู่เม็ดเช้านี่
ครับสวัสดีครับคุณปอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่าได้ยินข่าวว่าถูกหลายแท้งวดที่แล้ว
ว้าคือ
ไอ้อันนั้นสามศูนย์เจ็ดนี่เป็นความฝันหรือเป็น
เป็นลำดับไปเลือกตั้งนะ
ระดับเลือกตั้งเลขมักนะครับผมเนาะ
อ่า บ่ผมไปเฮ็ดอีหยังมันมักออกนะผมเลยจำไว้
ครับ อ๋อครับผม
คือไปธนาคารจังซี่ไปกดบัตรคิวจังซี่ก็ออกเลขนั่นเลขนี้ประจำอืมก็
ครับ ครับก็ถือว่าคนดวงดีเฮ็ดยังก็
คน มีเส้นเนาะมีเส้นทางนี้
ดวงดีครับผมเนาะ
คือไปฉีดยาโควิด
ก็ ครับ
ก็ถูก
สิบเก้า
ได้ บัตรคิวก็ถูกบ่
บ่แล้วอันลำดับไป
อ๋อ
เข้าคิวนะ
ลำดับบัตรคิว
บัตรคิวนะ
ฉีดโควิดนะครับผม
ไปฉีดโควิดช่วงนั้น
ครับ
อืม
ก็
ห่วยถือสามตัวด้วยห่วย
ก็ยังได้ ปาโทครับผม ฟังเบิ่งนะครับ
ครับ
เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับผมเนาะอันนี้แนวทางของพ่อคมพ่อสังคมนะครับผมคนดวงดีนะครับไปไสก็ได้ตัวเลขมากก็มาฝากพี่ฝากน้องนะครับตอนกันกระถูกของคุณพ่อนะครับผม
ผมก็เลย ผมก็ ครับ
งวดนี้กับฝันว่าได้ไปเกี่ยวเขานะครับผม
ครับจะปล่อยเลข
พอเรียกออกมากับฟันหลดเนาะ
ครับปล่อยเลขมากฝันเลย บ่บ่บ่คือ
ปกติปกติแล้วฝันทำนองนี้มันมันจะแน่อยู่เด้เนาะ
ที่ผ่านมา ครับก็คือจังไปเฮ็ดเฮียนสร้างเต้าห้วยว่าแม่นปังบ่เลย
มัน
ครับ
ฝันปึ๊บแมนโหลดเนาะให้ตัวนั้นปังโหลด
ครับ
บ่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
น่ะมันก็คือกันนะบ้านเลขที่เนาะ
ครับ
ตรงกันกับอยู่บ้านเลยนะ
ครับ ครับ
อยู่บ้านอะไรสร้างเต้าน้ำโศกเลยกัน
<laughs>
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งนะครับหมู่หนึ่ง
ครับแต่บ้านสร้างเต้าพุ่มดีกว่า
ครับ
บ้านสร้างเต้ากับบ้านเบาเฒ่าพุ่มดี
ครับแม่
แม่นอยู่ของบ้าวเท่ากับสามตัวพุ่นเนาะ
ครับ
ปาดเขาจังๆเลยเนาะ
อันนี้ก็พุ่มดีกันครับนี่หนึ่งสองหนึ่งครับผมบ้านหลังใหม่ของพ่อสังคมได้ทำ
ภูมิบ้าน ที่เพิ่นมา มาเฮ็ดเนาะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับคุณพ่อตอนนี้
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้อยู่แล้ว
ใกล้ ใกล้แล้ว นานนานที่เสร็จกลางเดือนหน้านะครับผม
ครับผม
เหลือเหลือแต่ปูกระเบื้อง
ครับ
ปูกระเบื้องใส่
ฝ้า
ใส่กระจก
ฝ้าก็เพิ่งเช็ดมื้อเช้า
ครับผมฝ้าก็เสร็จแล้วแล้วก็เหลือแต่วงกบนะครับผม
อืม
อันนี้
ก็ใส่กระจก
ครับ
ครับผม แต่เฮ็ดบ่ยากหรอกใส่กระจก
ครับ
สำเร็จมากก็ตั้งตั้งใส่เลยครับผม เอามาเบิ่งกันอีกเที่ยนะครับ ตอนนี้ แคปหน้าจอไว้ มักตัวใดชอบตัวใดก็ พิจารณานะครับหาจับจองซื้อไว้ก่อนอันนะครับผมถ้าอันแล้วมันจะน่าเสียดายนะครับผมเลขของพ่อสังคมนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแต่ถือว่า ลดไปแล้วงวด
สี่งวด
งวดไปสี่งวด
สี่งวดหลุด
ครับ
งวดที่แล้ว
เลขวิ่งก็บ่เข้าเลยแม่นบ่
เลขวิ่งก็บอก
เลขวิ่งก็บ่เข้าค่าค่าสูตรบ่เข้านี่ก็หลุดเลย
คือหลุดเลย
แต่ว่าก็
งวดที่แล้วก็แก้ตัวได้
งวดที่แล้วนั้น
ครับ
แก้ตัวได้สามศูนย์ศูนย์สามนะครับผม
มันกลับ
งวดนี้นี่โบแมนว่าแก้ตัวจะเอาเน้นๆไหนนะครับผมเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเดี๋ยวพอสังคมคนสิลงให้อีกเที่ยนะครับผมให้สามตัวตอนนี้ให้เบิ้งไปก่อนนะครับผมนี่สองตัวเน้นๆมีสิบห้าสิบสี่
ครับ
ขีดไว้ให้แดงๆเลยครับผมเนาะให้วิ่งติดหนึ่งติดศูนย์งวดนี้
ครับ ครับผม
ครับผม กันตัวกันกันศูนย์ห้าศูนย์สี่นะครับผม
ครับ
แต่ว่าที่เน้นๆก็หลักหนึ่งนะครับผมก็มีหนึ่งห้า
มีหนึ่งมีศูนย์
อยู่นี่มันมีตัวกันมีแต่ตัวจริงมัน
ตัวจริง
เพราะว่ามันสี่ตัว
อ๋อเอาตัวได้ก็ได้เนาะสังคมเนาะ
แต่ว่า
ได้ตัวได้ก็ได้
ถ้าออกตัวนี้จักกี่ จักกี่จังไง
ครับ
จักกี่ไปหาไผก่อนนะ
ครับผม เพราะว่าเลขสี่ตัวเลขหน่อยคู่แล้วครับผม
เออ
ถ้ามั่นใจ
เลขน้อยคู่
ครับ
มั่นใจนี่ก็ซื้อไว้สิบสี่สิบห้านะครับหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ก็เลขแค่สี่คู่นะครับก็ศูนย์ห้าศูนย์สี่สิบสี่สิบห้าเองครับผมเนาะหาซื้อได้ง่ายๆเดี๋ยวนี้นะครับผมเนาะก่อนที่จะบดนะครับ
อันอันนี้เฮ็ดต้องงวดเล่นบ่สังคมเฮ็ดไว้ต้องงวดเล่นบ่
ครับต้องมาเลย
เอาสูตรสูตรเก่าบ่ไม่ไม่เฮ็ดใหม่
สูตรเก่าครับ ครับ
ไอ้ที่หลุดไปสี่งวดนั่นเป็นสูตรใด
สูตรเก่าเบิด
สูตรเก่าเบิดแม่นบ่แต่แต่ว่าได้กู้คืนงวดว่าหั่น
ครับ ครับผู้ขึ้นเลือกตั้งที่สุด
อ๋อกู้คืนได้ว่าหั่น
แสดงว่าคนดวงดี
ครับ
ก็เลยจับสูตรนี้มาเฮ็ดอีกคือเก่าเนาะครับเนาะการแนวทางของสังคมมันก็
ครับ
หน่อยโตหน่อยชุดสำหรับ
ครับผม
คนที่ทุนหน่อยนะครับเนาะก็จัดได้เลยนะครับ
แม่นครับ
ก็สังคมให้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ
ครับผม
วิ่งนะครับบนล่างก็มีหนึ่งกับศูนย์เด่นที่หนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
จับคู่ได้ก็จะมีหนึ่งห้านะครับ หนึ่งสี่นะครับ ตัวเด่นเลยทั้งสองชุดนี้นะครับตัวร่องก็จะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของสังคมนะครับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะสังคมก็ว่ามั่นใจเลยปล่อยเลขตัวนี้ไปแล้วฟันดีพร้อมนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
เอฟ ซี ท่านใดชอบนำนะครับก็จังค่อยจัดนะครับเนาะถ้าบ่ชอบนำก็ถือว่าเมืองไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ตัวเลขทุกตัวเฮาก็นำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับเนาะผิดถูกบ่ว่ากันก็คือแนวทางไผแนวทางมันนะครับเนาะก็แค่ให้เป็น แนวทางให้เมืองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะสร้างเต่าก็จะขอลาไปแล้วกับนรินทร์ตามฝันนะครับ
ครับผม
พอกันไหมในคลิปหน้านะครับเนาะพอคมสวัสดีครับขอบคุณครับสำหรับแนวทางครับพอคมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับพอกันไหมในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี